เออ ว่าไง
เอา
สวัสดีนะ
วันดีนะ
ท่านคือใครน่ะ
ข้าชื่อซีซีอ่ะ
อุ๊ย แสดงว่าคนรู้จัก
ว่าไง
แหมท่านชื่อซีซีเหรอท่านชื่อเหมือนข้าเลยนะ
เอ้าเลยทำไมชื่อเหมือนข้าเลย
เอะเสียงคุ้นๆแต่ข้านึกไม่ออกนะ
เจ้าเคยนึกใครออกบ้างเฮ้ยนอกจาก
<laughs>
คนใกล้ตัว
อืม
ใช่สิข้ามันไม่ใช่คนสำคัญนะเออ
ข้าบอกแล้วข้าจะไม่ข้าจะไม่ ท่านก็รู้ตัวนี่นะ
อืมใช่ข้ารู้ดี
เออคุณดี้รู้จักไหมว่าชื่ออะไรนะ
ข้าชื่อซีซี
ท่านชื่ออะไรอ่ะ
ข้าว่าท่านไม่น่าชื่อซีซีหรอก
อะไรนะ อ๋อ
ถ้าท่านชื่อซีซีข้าของข้าท่านไปแล้วน่ะชื่อซ้ำข้าน่ะ
โอ้ อย่างนั้นเลย
ชื่ออะไรนะทำไมข้านึกไม่ออกแต่ข้าคุ้นๆเสียงนะ
ข้าว่าชื่อข้ามันโหลแล้วยังจะมีคนชื่อเหมือนข้าอีกเลย
โอ้ ฉันชื่อโหลเหรอ
ไม่ชื่อฉันน่ะโหลนะแต่ทำไมถึงมีคนเหมือนฉันอีกเลย
เขาหมายถึงซีซี อ่ะ อืม จะข้าจะไม่ตอบข้าจะไม่ใช้อารมณ์ เอาเป็นว่า ท่านน่าจะเป็น คนรู้จักของท่าน สักไหนที่ไหนสักแห่งใช่ไหม
สรุปท่านชื่ออะไร
ใช่ชื่อซีซี
เอาไปข้าไม่ถามเยอะ
อะไร
เปิดดูด้วยเปิดดู
อันนี้
เปิดดูเดี๋ยวนี้
อะไร ขอแค่สุดกาแฟก่อนได้ไหมขอแห้ง
เปิดดูตอนนี้
ท่านเห็นการดื่มกาแฟสำคัญกว่าการที่ข้าส่งของแล้วก็เปิดงั้นเหรอคะ
โอ้ อุ๊ย มันไม่ลวกปากฉันหรอก
อ๋อข้ารู้แล้วท่านคือใคร ท่าน
อุ้ย
ท่านเออท่านชื่ออะไรอู้อู้อะไรสักอย่างนะข้าจำได้เพราะว่า
อู้
อู้อะไรอ
ใช่ท่า
ู้
นอู้อะไรสักอย่างเอออู้ฟู่ก็ได้
ฟู่เหรอ
เออใช่ถ้าชื่ออุปฟวย
อะไร
อ่ะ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  ข้าจำเสียงเวลาท่านกินน้ำได้ อืม
ใช่เลยข้ากินยังไงฮะ
ซีซีท
ท่านกินแบบเมื่อกี้
ยังไง
แล้วข้ากินน้ำข้าจะอึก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  ท่านเป็นฟองเลยนะ
นั่นมัน สำลักน้ำหรือเปล่านั่นเนี่ย
ข้าจะจำมัน
สำลักน้ำหรือเปล่าอย่างนั้นเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นการกินน้ำนะ
อื
ำท่านเปิดหรือยัง
ม
เปิดหรือยังเปิดสิ
เปิดอะไรเปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่านี่
อยากโดนเปิดไหมเปิดดีๆ
อันนี้คือใบอะไร
มันเป็นการ์ดงานแต่งของข้านะ
ท่านก็เปิดดูสิ
อ๋ออย่างนั้นเลย
ใช่ วันที่ยี่สิบเวลาสี่ทุ่ม
นี่มีคน
หืม
เฮ้
ไม่พูดอะไร
ว่าอะไรนี่จะบอกว่าเอ้ยมีคนจะแต่งงานกันเลย
ใช่นะข้ากับว่าที่สามีข้าชื่อว่าลู่หวังน่ะ
เอาแล้วแค่ทายถูกก็นี่แค่นึกว่าแบบงานบวชงานอะไรไม่ใช่หรอกเลย
อืมหลายครั้งแล้วนะหลายรอบแล้วนะ
อ๋อเงินแต่งเจ้าเงินเลย
ใช่วันวันที่ยี่สิบนี้นะอัญเชิญด้วยนะ
อืม
สวัสดีนะเมื่อกี้ทักข้าหรือเปล่าโทษทีน่ะ
โอ้ไม่เป็นไรเนี่ยได้การ์ดยังไงถ้ายังไม่ได้อะเอาการ์ดนี่ไป
อะไรนะท่าน
เนี่ยได้การ์ดได้ยังเนี่ยนี่ การ์ดแต่งข้าเอง
แอม เขาส่งอะไรให้ท่านเหรอ
อ้าว เขาส่งการ์ดน่ะ อะไรน่ะข้างงนะเนี่ย
การ์ด เป็นการ์ดของข้าเองนะ คุณหญิง
อ้าว
เปิดดูสิแค่ทำเองกับมือเนี่ย
ท่านชื่ออะไรน่ะ
อ๋ออ๋อข้าขอดูก่อนแล้วกันเขาบอกเขาทำเองน่ะข้าอยากชมเชยน่ะ
คนนี้
โว้โว้โว้
ข้าว่าต้องจัดการแล้วล่ะข้าไม่ไหวแล้วนะ เป็นไง
อืม ข้าจัดอยู่ข้างบนนู่นเนี่ยวันปิติอย่าลืมเข้าไปร่วมนะวันที่ยี่สิบเนี่ย
จัดที่มาพี่
โอ้การ์ดสวยมากเลยนะ
โอเคท่านท่านหญิงท่านชื่ออะไรน่ะ
เฮ้ย
<laughs> ม้าตัวนี้มันมันตามมึงจะเตะแทนเจ้าของใช่ไหมเนี่ย อ๋อเอ้ย แน่แน่
โอ้โอ้โอ้
ไม่เอาอ่ะข้าจะไม่ใช้กำลังดีกว่า
เฮ้ยเจ้าไม่ควรใช้กำลัง
ไม่เอาไม่เอาข้าเป็นเจ้าสาวอยู่ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยถูกต้องแล้วอีกหน่อยเจ้าวันที่ยี่สิบมันจะเข้าโบสถ์แล้ว
รบกวนอย่าให้คนอื่น
เอาเลย
นะคะ
ให้อุตส่าห์หวังดี
ไม่จำเป็นค่ะ
เอ้ยอย่าลืมเจ้าไปร่วมงานด้วยนะวันที่ยี่สิบบนวันปิติ
หมดนะ
ที่ที่ไหนนะท่าน